พี่น้องของไก่พารวยครับ มื้อนี้วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม มื้อนี้นะครับแอดก็ได้มีข่าวดีนะครับมีความคืบหน้าของ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะครับเพิ่นมา ให้ความมั่นใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับพี่น้องแต่ยังบ่ทันเต็มร้อยนะครับให้แนวทางนะครับ ให้แนวทางของ เอฟ ซี ครับหลายๆท่านนะครับ ให้ได้มี คล้ายๆกับว่ามีความตัดสินใจได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับไม่อีกระดับหนึ่งนะพี่น้องถ้าผู้ใดมักนะครับเลขตัวนี้นะครับผม หรือว่าชอบตัวนี้นะครับก็สามารถจัดได้นะครับแต่เราก็ ก็ติดสถานการณ์เพิ่นไปเรื่อยๆนะครับผมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะมีช็อตเด็ดๆอีกทีนึงนะครับช่วงสุดท้ายนะครับมีอีกรอบนึงนะครับพี่น้องเพื่อว่าช่วงนั้นช่วงที่ เพิ่น ก็ติดแล้วว่าต้องเป็นตัวนี้ครับเพิ่นสิได้มั่นใจเป็น มั่นใจในความมั่นใจของเพิ่นตัดสินใจของเพิ่นของ ปู่เพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิให้มาเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจังซี่ล่ะครับพี่น้องแต่ตอนนี้เราก็ประมาณอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับที่ยังบ่ทันกดติดตามแอดนะครับเด้อบ่ทันติดตามติดตามไก่พารวยนะครับกดติดตามไก่พารวยให้แน่นะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับในการหาเลขหาหวยให้กับ เอฟ ซี คือกันคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันกดครับกดให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิไปฟังกันนะครับว่า เอฟ ซี ผู้ใจบุญผู้นี้นะครับเพิ่นให้แนวทางนั้นลักษณะจังไดนะครับจังไดถึงว่าท่านพันเต็มร้อยจังไดถึงว่าได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะพี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้ใจบุญเด้อบัดนี้ขออนุญาตนะครับ เอาเสียง ท่องคุยกันนี่แหละให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่านได้เบิ่งได้ฟังกันนะครับได้ตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ขออนุญาตครับผมไปฟังกันเลยครับเนาะ
เลขห้าจะอยู่ข้างบนเลขหกแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นก็เลยจะขีดเลขเก้าโยงขึ้นไปหาเลขเลขห้า
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ เลขเก้า
วงกลมไว้
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จัดได้ ซื้อได้เพิ่นว่าจั่งซี้อืม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไปก่อนเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ถูกอยู่สามหมื่น
แล้วนี่ตัวรองได้บัดนี้ทีนี้
ค่ะ
อันสองตัวนี้เพิ่นให้ซื้อเลยนี่
สองตัวนี้ให้ซื้อเลยเนาะ
จ้ะ เอ่อ
บ่
สองหก
ได้ก็ต้องว่าต้องเอาบัญชีวัดไปเปิด เฮ็ด YouTube นำ
สองหก
เพิ่นเฮ็ด YouTube
จ้ะสองสองตัวนี้ซื้อได้เลยเพิ่นว่า
สองตัว สองหกนี่คือซื้อได้เลย
จ้ะ คือ คือเก้าห้ากับสองหกนี่ ซื้อได้เลยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม นี่คือคำ คำปู่เพิ่นยืนยันมา บ่ให้เราจัดแบบนี้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
อั่น สอ สองแปดนี่ที่ให้ ให้มาตอนนั้นคือ คือบ่ทันได้ บ่ได้ย้ำอีกแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นยังบ่ทันได้ย้ำ แล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าเปลี่ยน บ่ได้ว่าหยัง แต่เพิ่นสิบอกว่าสองตัวเนี่ย ถ้า ถ้าพวกลูกจะซื้อ ซื้อได้เลย เพิ่นว่าซื้อได้เลยว่าซั้น
ค่ะ
เอ่อ มัน มันจะเป็นคล้ายคล้ายตอนเลขสิบเก้า
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ แต่ แต่ตอนนั้นเพิ่นให้ ให้เป็นเก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าซื้อได้เลยลูก อันนี้ซื้อได้เลย ไม่เปลี่ยน เพิ่นก็บอกไม่เปลี่ยน
ค่ะ
แต่ แต่อันนี้เพิ่นบ่ได้บอกว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนเดะ แต่เพิ่นบอกว่าซื้อได้เลยลูก เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ ก็เลยพากันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ผู้ละห้าเก้าเก้าห้าก็สิบใบ
บ่
จ้ะ อย่างละสิบใบ แล้ว
อ๋อ ๆ
หกนี่ได้สิบใบคือกัน รึสิบสองใบนี่ล่ะ สองหก
สองหก แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ก็เลยพากันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนหั้นนะ แต่ไปซื้อไว้ผัดฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้แหม
ค่ะ บ่
จ้ะ แต่เก่าหั้น หั้น คันฝันจั่งซี้ก็โชคดีอยู่หั้นนะ
บ่
จ้ะ
อ๋อ ถ้าฝันจั่งซี้ก็โชคดีอยู่แม่นบ่
จ้ะ ก็ ก็นั่น ถ้าฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ เอาของมาให้นี่ได้อยู่จั่งซี้น่ะ
ที่ปู่ ปู่บอกแต่เหิง ปู่ ปู่ ปู่ย้ำบอกแต่เหิง อันนี้ บอก บอกมื้อใดคะ
มื้อ มื้อ มื้อวันอาทิตย์บ่
มื้อวันอาทิตย์ติค่ะ ตอนตอน
จ้ะ
ตอน ตอนนั้นเพิ่น เพิ่นบอก อั่น สองแปด ไปแล้วแม่นบ่ แล้วเพิ่นมาย้ำใหม่อีกวันอาทิตย์ตอน
จ้ะ จ้ะวัน วันอาทิตย์
ตอนเย็นเนาะ
คือ คือเพิ่นเอาเงิน เอา อั่น เอาเงิน เอาผลไม้
อะ
จ้ะ เอาไปถวายที่งวดที่เพิ่นถูกเมื่อกี้นี่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้หั้นเจ้าก็เลยเอาไปแก้บน
ค่ะ
แก้บนที่หั้นเจ้าบนไว้ เพิ่นก็เลยบอก
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยบอกว่าตัวนี้นะ เพิ่นก็เขียนเอาปากกาแดงนี่ล่ะเขียน แต่เพิ่นเอาปาก เอา เอาสมุดที่เพิ่นเขียนอันเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เอ่อ มาเขียน มา มาวงกลมให้ซื่อซื่อ
ค่ะ
นี่ซื้อได้เลยลูกเพิ่นบอก สองนี่จัดได้เลยจั่งซี้นะ
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ แต่ แต่หั้นบ่ได้ยินเพิ่นว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนหั้นนะ ระหว่างสองแปดกับสองหกนะ
อ๋อ
จ้ะ หั้นบ่ทันได้ คือ คืองวดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เว้าว่าเปลี่ยนแล้วนะอิหยังจั่งซี้
จ้ะ
บ่ทันได้มี
ค่ะ
แต่เพิ่นหั้นบอกคือจั่งตอนเลขสิบเก้า
ค่ะ
จ้ะ ตอนนั้นเก้าหนึ่งเพิ่นก็บอกซื้อได้เลยลูก ไปซื้อได้เลยเพิ่นว่า ซื้อให้พอ
อ๋อ
เพิ่นเว้าตอนหนึ่งเก้าอะเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ไอ้ อั่น ตอน ตอนเก้าหนึ่งของก็เน้นเก้าหนึ่งนั่นล่ะ เพิ่นว่าซื้อเลย
ค่ะ
ไป ไปซื้อเลย ไปซื้อให้พอ อือ
ค่ะ
ซื้อให้อิ่ม เพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
ตอนตอนนั้นโอ้เพิ่นมั่นใจคักอยู่จนเพิ่นบอกว่าซื้อซื้อเอาเลยเพิ่นว่าเพิ่นบอกผู้เฒ่าเพิ่นยังบอกคักเพิ่นเขียนใส่มือ
ค่ะ ค่ะ นั้นเพิ่นบอกให้ ให้ย้ำเลยแม่นบ่ บอกให้ ให้ซื้อได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ซื้อซื้อได้เลยตั้งแต่สมมุติว่าเลขออกมื้อนี้มื้ออื่นมานี่เพิ่นบอกนี่เพิ่นมั่นใจเลยเพิ่นบอกว่าซื้อได้เลยเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จ้ะซื้อได้เลยแล้วก็ซื้อให้อิ่มเพิ่นว่าซื้อให้พอเพราะว่าอืมพวกก็
ค่ะ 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 อืม
ฟังฟังก็เอาไปซื้อแต่ว่าก็บ่ได้หนักเพราะว่าก็บ่ได้แบบทุนหนักคือเพิ่นจั่งซี้นะ
เนาะ <chuckles>
เออแต่หลักหมื่นก็โอ้ <chuckles>
<chuckles>
เออแต่ว่าก็งามอยู่ถ้าสำหรับตัวเองก็มักอยู่ระหว่างสองหกกับกับห้าเก้านี่เลข
วง เพิ่นวงให้ เพิ่นวงจาก เพิ่นวงเก้าปะกับห้าใส่กันแม่นบ่ค่ะ
จ้าแต่เพิ่นบ่บอกว่าเลขเลขหกหลุดแล้วนะเพิ่นก็บ่ว่าเดะ
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ทันได้ว่าเพิ่นก็มีแต่โยงเลขเก้าใส่เออเลขเก้าใส่กับเลขห้าคันเลขหลุดเนี่ยเลาสิว่าเปลี่ยนแล้วนะลูกจั่งซี้นะเปลี่ยนแล้วนะตัวนี้มันเปลี่ยนแล้วนะตัวนี้มันอยู่นะจั่งซี้
บ่ค่ะ แต่ว่าให้ ให้ ให้ วงให้เก้ากับห้านี่ไปหาก่อน ไปจัดก่อน
จ้ะ กับกับกับสองหกนี่ไปหาไว้ก่อนว่าซั้น
ค่ะ
ก็เลยพากันไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
สอง สองหก พร้อมแม่นบ่ค่ะ
จ้ะก็พากันเอาสองหกแล้วก็อั่นเอาเอาสองหกหกแต่ว่าบ่บ่บ่กลับดอกเอาตรงตัวอืมเอาตรงตัวถ้าเอาไว้ถ้ากลับเอา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่าอั่นเลขเก้าห้าห้าเก้าน่ะซื้อลอตเตอรี่เป็นคู่อยู่อืม
อืม
จ้ะคือคือ
ไปกลับ
จ้ะไปกลับอยู่เพราะเพราะมีความรู้สึกว่าเพิ่นวงกลมแล้วหั้นนะ
ค่ะ จ้ะ แม่นบ่
จ้ะเพิ่นวงกลมแล้วก็เลยมั่นใจห้าเก้าก่อนจั่งซี้นะ
อ๋อ เพิ่นเพิ่น เพิ่นวงทั้งสอง สองตัวใส่กันเลยแม่นบ่ บ่ บ่แม่นวงคือ คือเลขหนึ่งว่างหั้นแม่นบ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นวงสองตัวใส่กัน
อ๋อ
แล้วให้ว่าตัวนี้นะมาจั่งเลยหรือจั่งใดก็คิดว่ามาล่ะเพิ่นถึงบอกว่าตัวนี้ซื้อได้เลยหั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ก็สิได้
ก็คิดว่าตัวนี้ล่ะจั่งซี้นะ
จ้ะ
เออ
อ๋อ
พวกมึงอยากซื้อเลขตัวเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้
<chuckles> จ้ะ
ซื้อหกเลยเพิ่นว่าบ้านเราก็สิเอิ้นวิ่งนั่นล่ะไป
วิ่งหกแม่นบ่เนาะ
เพราะว่า
อ๋อ
มันว่า
ภาษาเพิ่นกับภาษาเราบ่คือกันเนาะ
รูด รูดหกเนาะ
ค่ะค่ะ
เคยบอกว่าอันนี้ล่างนะอันนี้บนนะ เพิ่นบ่เคยเว้า
อ๋อ เพิ่นบ่เคยเว้า แต่ว่าเรามาจับเอาเองซื่อ ๆ แม่นบ่ค่ะ
จ้ะคือจับเอาเอง
อ๋อ ค่ะ
คือคือตอนที่สิบเก้านี่คือกันเพิ่นให้เด่นเด่นหนึ่งเพิ่นก็เขียนเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้าเพิ่นบอกใครชอบซื้อเลขตัวเดียวซื้อเลยหนึ่งกับเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ๆ
ชอบซื้อเลขตัวเดียวเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักวิ่งเป็นจั่งใด
ค่ะ
อา
อ๋อค่ะ
คือตัวที่ว่ามันมาอีหลีน่ะคือตัวนี้จั่งซี้นะ
จ้ะ
มันก็บอกซื้อเลยเพิ่นว่า
อืม
เออซื้อเลซื้อเลยไอ้เลขตัวเดียวน่ะซื้อหกเพิ่นว่า
ซื้อหก
เจ้าของก็เลยว่ามันเป็นหกสองสองหกอยู่แล้วหั้นนะ
จ้ะ
แต่บัดนี้บัดนี้เลยคุยกันเอ้าว่าซั้นเพิ่นคือให้สองหกเพราะว่าปีที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้สองหกเดะมื้อไหว้ปู่ล่ะสองหกอันนี้เพิ่นคือให้สองหกอีกซั้นดอก
ค่ะ ค่ะ
จ้ะก็เลยคุยกันเออแม่นเนาะว่าซั้นแต่ว่ามันมันข้ามมาสองปีแล้วเดะ
ค่ะ
เอ้าเพิ่นยังกลับมาบอกสองหกคือเก่าซั้นดอก
ค่ะ
มันเป็นไปได้เนาะ
เว้ากันแต่ว่าก็เคยเคยที่ว่าที่เคยคุยกันแบบนี้ล่ะเอ้าโตจำได้บ่เดือนนี้นี่เราไปเอาอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นให้ศูนย์สามตัวเดียว
อ๋อ ค่ะ
หม้องที่เพิ่นขึ้นจากน้ำมาอยู่หั้นเลยจั่งซี้หั้นนะ
ค่ะ
ตอนนั้นเพิ่นให้ศูนย์ศูนย์สามเนาะบัดนี้มันมาตรงอีกเดือนหนึ่งก็เลยว่าเอ้านี่เดือนนี้เราเคยมานี่
อ๋อ ค่ะ
เออเอาบัดนี้สี่ศูนย์บัดนี้ศูนย์สี่ว่าซั้นแต่เลขออกสี่ศูนย์แต่ว่าให้เลขตัวเดียวจะบ่เคยหลายตัวเลย
บ่ค่ะ
ถ้าไปหม้องหั้นน่ะจะบ่เคยได้หลายตัวจักเที่ยตัวเดียวเม็ดเดียวเลยร่างเพิ่นอยู่พีบ่ได้นี่
อืม บัดนี้วันที่สิบสี่นี่ต้องรอตัวจัดอยู่พู้นนำบ่ค่ะ
จ้าก็ต้องรอ
รอ รอพู้นนำเนาะ
รอรอคือถ้าถ้ามื้อนั้นน่ะส่วนมากตามแต่เจ้าของติดตามเพิ่นเนาะเบิ่งเพิ่นมานี่
ค่ะ ค่ะ
เม็ดเดียวจ้ะเม็ดเดียว
อืม
ปีนั้นน่ะเจ้าของได้แต่สองตัวเพราะว่ามันมื้อจัดงานน่ะมันโดนกว่าเลขสิออกหั้นแหม
ค่ะ
ผัดลืมหั้นนะก็เลยลืมแต่ว่ารู้จักแต่สองหกสองหกจั่งซี้หั้นนะ
<chuckles> ค่ะ
จ้ะก็เลยซื้อแต่สองหกตอนนั้นน่ะ
อืม
ว่าท่าพากันลุ้น <laughs> ใส่อั่นนั่นใหญ่อยู่นี่ใส่อั่น
อืม ลุ้นใส่เพิ่น
ไหว้
เพิ่นไหว้ครูเนาะ
จ้าเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นสิบสี่
คนไหว้ปู่ใหญ่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ติดตามมาบ่เคยพลาด
บ่ค่ะ
จ้าบ่เคยพลาดแล้วก็ได้หนักพร้อม
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าคือ
จ้ะ
คือตัวเพิ่นวงให้ เก้าห้า นี่เราไปจัดเป็นแนวทางก่อนเนาะ
จ้ะ จัดแล้ว อันนี้ก็จัดแล้ว
ค่ะ จัดเป็นแนวทางก่อนกับ
จ้ะ
สองหก ซึ่งซึ่ง
จ้ะ
สองแปด เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเอาที่ เอา เอาออกเนาะค่ะ
จ้ะ บ่ทันได้ว่าเอาออก บ่ได้เอาหยัง
แต่ว่าให้ ให้ไปจัดเพิ่ม
<coughs> แต่ว่า ถ้า ถ้า เอฟ ซี ยังบ่ทันได้มั่นใจหรือจั่งใดน่ะ ให้ท่าก่อนก็ได้จั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่าก่อน เพราะว่าเพิ่น เพิ่นยังบ่ได้ใช้คำว่าเปลี่ยน
ค่ะ
จ้ะ แต่ว่าซุม ซุมลูกศิษย์อยู่นี่ก็ยังบ่ทันได้ซื้อหนักดอก แต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ซื่อซื่อ เพราะว่าย้านมันไปตรงกับเลขดังของผู้อื่น
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพราะว่าอยากได้ลอตเตอรี่ก่อนจั่งซี้นะ
จ้ะ ๆ
เออ เพราะก็เลยบ่ อย่า บ่อยากให้เอฟ
อืม
ซี เอา
ค่ะ เพราะว่า
จ้ะ
สิบสี่ สิบห้า นี่ก็สิให้ ให้ย้ำให้ ให้ย้ำแบบละเอียดให้นำแหน่เด้อ อั่น
จ้ะจ้ะ
ให้ ให้คือ ศูนย์ห้า นั่นล่ะ <chuckles>
ถ้าถ้า ถ้าผู้ใดอยากซื้อก็ ถ้าตา ตามส่วนตัวเจ้าของเนาะ
ค่ะ
จัดได้เลย ห้าเก้า นี่ จัดได้เลย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ สามตัวตอนนี้นะ อยู่ อยู่
ก็ค่ะ
เขาเจ้าจะซื้อ สามห้าเก้า สามหกเก้า
อ๋อ ค่ะ
อืม
ตอนนี้เด้อนี่
อืม
ค่ะๆ
แต่ ส่วนตัวของนี่บ่ทันได้ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าน่ะซื้อแล้ว
อ๋อ อืม
เออ ส่วนมากถ้าเลขปู่จะลดมันจะเป็นหลักสิบ เพิ่นเว้าเนาะ
ค่ะ
อืม ก็พากันซื้ออิหยัง ศูนย์สองบ่ ศูนย์สองกับศูนย์ห้าว่าซั้น
อืม
บัดนี้มื้อรุ่นมา มื้อใกล้เลขออกเพิ่นเนี่ย แต่ว่าอันนี้ของบ่ทันได้รู้เดะว่าเขาลด
ค่ะ
ซุมหมู่น่ะ ไป ไปลดเอา
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นมาย้ำเจ้าของก็คากิน โอ๊ย
<laughs>
ดอก โอ้ย คันเจ้าได้บ่แม่นน้อยแสนเดะแม่ฝัน
ติค่ะ
บ้าน บ้านหลังที่ไปเฮ็ดน่ะเนาะ
ค่ะ
ฮ้วย เทิงแม่เทิงลูกเทิงผัวว่าแม่นได้หกแสนกว่าพู้นบ่
โอ
อ๋อ
้
จ้า ได้หกแสนกว่าแหมคันเจ้าแหม
โอ๊ย
สะออนว่าซั้น
สะออนเนาะค่ะ
สะ จ้า สะออนคันเจ้าได้ เทิงคันเจ้าก็เป็นคนมีเงินแหน่หั้นนะ
ค่ะ
เอาลูกคันเจ้าเรียน
มัน
เรียน ม. เรียน ม. น่ะกล้าถอดสร้อยไปซื้อน่ะ สิว่าจั่งใดเอ้า
อืม <chuckles>
อืม
เออ คันเจ้ามั่นใจคักหลาย
แล้วบัด
เพิ่นลงนี่บ่สามารถรู้ได้เด้อจ้าว่าเพิ่นจะมายามใด
บ่ค่ะ
แต่เพิ่นสิบอก
อืม
อ๋อ
ว่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดปู่จะมาใหม่นะ
อืม
หรือ
อืม
อืม
วันที่สิบสามปู่จะมาใหม่นะจั่งซี้เห็นบ่ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ถ้ามีอิหยังเปลี่ยนก็จะโทรไปบอกจ้า
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่าคัน คันโทรมาหาหนูตอนเช้านี่
จ้ะ
หนูจะบ่ค่อยว่างเพราะว่าหนูเข้าทำงานแล้วจั่งซี้นะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ๆ
จะบ่ค่อยได้ยินโทรศัพท์เพราะว่าต้องเอาโทรศัพท์ไปไว้ทางในแล้วของออกมาทำงานทางนอกจั่งซี้นะ
ค่ะ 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 เอา ขอบคุณหลาย ๆ ที่เป็นแนวทางเปิดอกเปิดใจเว้ากับพี่เนาะ
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ค่ะฝันพารวยกับช่องไก่พารวยก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะคุณจ้า
ค่ะค่ะ
ค่ะ ๆ หวัดดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ โชคดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชครวยโชครวยนำกันนะครับเด้อ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องของไก่พารวยครับนั่นคือเสียงยืนยันจาก เอฟ ซี ท่านผู้ใจบุญท่านนั้นครับ เพิ่นก็มาเพื่อครับพี่น้องแบ่งปันรวยๆเป็นนำกันนะพี่น้อง ผู้ใดตัดสินใจซื้อได้ตัวใดก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องเนาะผู้ใดมีความคิดเห็นว่าจังไดก็หรือว่าอยากซื้ออยากหาก็รีบจัดเลยนะครับเด้อแต่ยังมีอีกก๊อกหนึงนะครับพี่น้องเพิ่นสิมาเน้นให้อีกก๊อกหนึงอยู่ครับพี่น้องก็ซื้อยำๆไว้เบิ่งเบิ่งซะก่อนนะพี่น้องเนาะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดติดตามให้แอดนะครับผมที่เข้ามาแล้วที่ยังบ่ทันกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับเด้อเป็นกำลังใจกันนะครับในการหาเลือกหาหวยคือเก่าล่ะพี่น้องแอดก็สินำหามาสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่านั่นล่ะครับแบ่งปันกันไปนะครับเนาะโอ้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใจบุญผู้นี้เพิ่นก็โอ้ยค่อนข้างค่อนข้างสิมั่นใจนะครับเนาะเพิ่นก็ให้ความอนุเคราะห์ดีดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แบ่งปันว่าใจบุญอีหลีใจบุญคือแอดได้ตั้งฉายาให้เพิ่นนั่นแหละ เอฟ ซี ผู้ใจบุญครับผมอาสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับเนาะแอดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันอีกทีนึงนะครับเนาะผู้ใดท่านกดติดตามนะครับเด้อกดติดตามไปเลยครับเด้อครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับผมสวัสดีครับ